สวัสดีครับ
คนมันหลายหลายไง
มาอีกแล้วครับ อ้ายบาสมาแล้วครับ เอ้า
ไปเบิ่งกันไปว่า
อ้ายบาส เจ้าเฮ็ดหยัง
อ้าวใครคิดดิหรือหยัง
เออถ่ายคลิปเจ้าเฮ็ดหยังนี่
คิดหยังนี่เฮ็ดก้อยนี่เฮ็ดมันอย่างกินเฮ็ดก้อยกิน
มาหานี่ล่ะ
มามามา
โอ้เป็นตาแซ่บเฮ็ดเป็นอยู่บ่หัวหน้า
นั่งนั่งนั่ง ว้าย มาเป็นยังไงเดี๋ยวนี้
ห่วยบ่แม่นมาหาแต่พระอย่างเดียวตัวนี้คนนี่แหม
ว้ายโอ้ย
เฮ็ดจังซี่ก็เป็นบ่อันนี้ไผเนี่ย
เว้าเลี้ยงพระอีกแล้ว
ฮะ
เว้าเลี้ยงพระโอ้มีเรื่องตลกมาบ่อยฟัง
พันกินอีหยังสีเหลืองๆสปอนเซอร์บ่
โอ้ย
แก๊กฮวยแก๊กฮวย
เด็กห้วยนั่งห้วย
เก๊กฮวยบ่ ห่วยคักเถอะวะห่วยให้นั่งน้ำเหรียญนำแน่เด้อหัวหน้า
เอานั่งนั่ง
ป๊าดเพิ่นได้เนื้อมากินครับอ้ายบาสมื้อนี้เบิ่ง
จ้าจ้าจ้า
เป็นจั่งใดคือว่าไปได้พระได้เจ้าอีหยังมาจังไส
นี่ละมีเรื่องสิเว้าให้ฟัง
เอาใส่ให้นั่งนำแน่เด้อท่าน
โอ้ยเอานั่งก่อนนั่งก่อน
อุ้ยตายแล้วงานนี้
นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนครับ
อันนี้ไผเสน่ห์น้องบ่
น้องชาย
เออเอา โอ้มาไกลก็ให้เบิ่งนำแน่
นี่นี่นี่เขาซอยกันยังทีนี้
ป๊าดเจ้าเคยเฮ็ดเป็นวะ เนื้อหยังล่ะเจ้านาย
งัว
เนื้องัว
นี่ละงัว
ไปซื้อบ่คือขอเพิ่นมา
เว้ยขอได้เสมอเหิงล่ะ
โอ้ติ
นี่จะซื้อแล้วครับ
ห่วยคักทว่าเออคือ
ซื้อมา
เอาสปอนเซอร์ก็ให้กินนำแน่เด้อท่าน
เอายกยก กินกินเดี๋ยวเฮียกิน
สิมาถามดอกว่าสิมาถามเบิ่งเรื่องอันนั้นนะ
เฮ้ยส่วงนี้บ่ค่อยได้พาได้ไปขายพากระตกกล้วยยังวะ
เจ้าขี้ค่อยขายบ่ ไม่ยังไง
<laughs> บ่แม่น
อุ้ยตายฮะ
ขายพระตกกล้วยมันเป็นภาษาพระ
โอ้
หมายถึงขายพระนี่
สำพ่อเจ้ายางจังซั่นเนาะเจ้า
บ่ถึงราคา มันบ่แม่นจังซั่นใด
บ่แม่นขึ้นหลังควายแล้วก็ตกติ
บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่น
อุ้ย
ขายพระผิดราคา
ขายผิดราคา
โอ้ยอุตส่าห์โดนๆได้พระแท้มาขายจักเทื่อไหม
อุ้ยอะ
สุดยอดเลยว่ะ
ข่อยละว่าแม่น
ขายพระผิดราคาไปดูขาย ว่าสิเอาเงินหมื่น
ข่อยว่าแม่นเจ้าไอ้นี้ว่าเจ้าเห็นเขาว่าเขาลือซั่นดอกว่าไปปั่นจักรยานไปได้พระมา
เออก็ไปหาเรื่อยแล้ว
แล้วก็ไปได้ขายได้เงินหลายว่าซั่นคือว่าสิไปตกอีหยังจังได
ตกกล้วยแล้วได้พระมาไปขายเขา
เป็นจังไดให้บ่อันบ่ให้ฟังเบิ่งเป็นจังไดตกกล้วย
บ่จักราคา
หึ
บ่ฮู้ราคาเลยแล้วขายไปทั่วทีบทั่วแดนซื้อมาร้อยเดียวเนาะ
เออ ติ
ขายได้300ว่าดีใจโอ้ยหาขวบเอ้ยพาเขาเล่นกัน หลักหมื่นครับโอ้ย
ขายได้จักบาท
ได้300ซื้อมาร้อยหนึ่งขายได้300 ดีใจหลาย
โอ้ดีใจได้เงิน300แต่กำไร 200ปัน
ว้ายคิดเบิ่งนี่ศูนย์
ไปไกลบ่ไปเอาพระมาไกลบ่
นี่เนี่ยเบิ่งเนี่ย
ได้ซื้อเนื้อมากินนี่นะเงิน 200
นี่นี่นี่เงิน300ได้ซ้ำนี่ละเนี่ย้
โอ ยพ่อแม่เอ้ยเอาเดี๋ยวสิให้สัมภาษณ์กัน
เอ้ย
จักคนโอ้ยคือสิเบิ่งแล้วข่อยว่ามันเขาลากเขาลือกันน่ะนะเขาซากันน่ะนะ
โอ้ยเขาเอาไป ต่อกันรวยแล้วไปรวยแล้วเอาแล้ว
เออ เอาเดี๋ยวสิคุยนำแป๊บนึงแป๊บนึง
ทำไปเถอะ เดี๋ยวเที่ยวนาก่อน
เออ
เที่ยวนาไปขายแพงๆเลยวันนี้
อันนั้นเพิ่นอยู่บ้านเพิ่นฟักเลือดฟักเนื้อให้กิน
เนี่ยฟังเนี่ย
ครับสวัสดีแฟนเพจนะแฟนอยู่ทาง YouTube นะครับ เออ
สวัสดีครับ
มาอีกแล้วเดี๋ยวมาถามเบิ่งเพิ่นเบิ่ง ถามเพิ่นเบิ่งเรื่องพระเลยล่ะเมื่อกี้ถามไปน้อยๆแล้วว่าสิเป็นจังไดพี่น้องมาเบิ่งว่าเพิ่นตกกล้วยมาบ่นี่ เป็นจังไดเรื่องเล่าให้บ่ให้ฟังมันกันน่ะ
ยังว่าอยู่โอ้ยมาอยู่นี่ตั้งโดนบ่เคยได้พระองค์นี้จักเที่ยได้พระองค์นี้ว่ะ
เด้
โอ้ยเงินไหล
ฟักลาบ
บ้านเราบ่เคยมีเนาะ
ฟักลาบเป็นพร้อมเลยพี่น้องบ่แม่นว่าขี่ปั่นจักรยานไป สิหาซื้อพระอย่างเดียวเด้อบ่เด้อ ไอ้ยะ แน่นอนครับ
นี่ละเงิน ขายพระองค์นั้นได้นี่
เจ้า เออเดี๋ยวเจ้าฮะเจ้าฟักเด้อเดี๋ยวข่อยสิปรุงให้เด้อซั่นเด้อ
ได้เฮ็ดเลยเดี๋ยวฟักไว้ให้
เดี๋ยวสิว่ามาหาเพิ่นแล้วบ่ซอยเพิ่นนะพี่น้องก็มานั่งกินกับเพิ่น ไปได้พระมาแต่ไสล่ะว่าบ้านใดทางใด
โอ้ย ซื้อเขามา100เดียว
เออ
ไปขายให้เขาเจ้าได้300
เออ กะได้กำไร200
ได้กำไร200ดีใจแต่หา
เออเขาไปขายเท่าไหร่ล่ะบัดนี้
เขาไปขายได้10,000 กว่าบาท
ดีใจหลาย
เอ้ยนี่ก็คือความดีใจเนาะนี่ก็
ได้กำไร 200 เลยซื้อเนื้อมา
เนื้อมาเลยนี่เขาก็ตกกล้วยเขาก็เลยซื้อกล้วยมากินเลย
สู่กิน ข่อยยังมาอยู่เฝ้ามาเบิ่งเขาว่าสมบัติตกกล้วยตกกล้วยข่อยก็เลยมาเบิ่งว่ามันตกกล้วยมันแล้วมันขามันหักนะเลย แม่นบ่แม่นจังซั่นตัว
<laughs> มันโมเมนแบบนั้นนี่ครับโมเมนแบบนั้นนะครับ
โอ้ยหนอมันตกกล้วย
อันนี้
อันย่างขากระเพกมากข่อยละ
กินความสะใจได้นี่
ตกใจว่าไอ้บาดข่อยเป็นหยังน้อซั่นดอก
จือบัวยังวะโอ้ยขายปลาประจักราคาแล้วเขาขายไปทั่วประเทศเนาะ
โอ้ยตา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 ย
หาได้ก็ขายหาได้ก็ขายเนาะ
เออ
เอ้ย
เอาเที่ยวหน้าค่อยว่าใหม่ซั่น
เสียดายเสียดายเสียดายหลายบัดนี้ได้ซื้อมากินก่อนนี่ นี่
เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย ได้กำไรพระ 200ซื้อมา100นึงไปขายได้300ดีใจหลายเพิ่นว่า
เอาเงินได้แล้วซื้อมากิน
ผลสุดท้ายจังได๋ก่อเขาไปขายเป็นหมื่น
เขาขายเป็นหมื่น
มันนั่งศูนย์หลายเงินได้กำไร200 ซื้อเนื้อมา
นี่ เนื้อก็พอเลย
กินจ่อยขาดทุนอีกบ่นี่เนื้อโลละเท่าไหร่240บ่
แมน
โอ้ ลงทุนไปอีกบ่เดี๋ยวนาย
ตกคนสี่60 บาท
โอ้
ดีใจหลาย
ดี
เอ้ยนี่แล้วเขาว่าตกคุ้ยภาษาพระไม่ได้ดิ
ดีใจหลายศูนย์หลาย เอา ภาษาพระบ้างได้ก่อน
ตกคุ้ย
โอ
กูเลยซื้อคุ้ยมากินซะนี่
้ <laughs> โอ้ตายตายตายพี่น้องเลย
นี่ ภาษาพระเขาว่าตกคุ้ยเขาก็ซื้อคุ้ยมากินนี่นี่
มื้
เจอบอ
อนี่ไปบ่นี่มื้อไปหาอีกบ่นี่
มื้อนี่จะออกไปอยู่ มื้อว่าสิไปเบิ่งสมเด็จพระเจ้ารู้เขาขายองค์ละ50 บาทราคาเลย
เอาอีกแล้วพี่น้อง
ราคาเลยจักล้านบัดนี้ขายแพงๆเลย
เขาสิซื้อบ่ล่ะ
ขันบ่ซื้อกัน มา บ่ซื้อละ
เออ เอาพี่น้องถ้าเบิ่งเพิ่นว่าสิไปหาอีก
บ่ซื้อละ เดี๋ยวมื้ออื่น
สิได้เป็น ล้านเป็นหมื่นคือจังมันว่าบ่พี่น้อง
ขายมันสุล้านมึง จัก3 ล้านล้านที่สี่ก็สิล้านเจ้าหลัก4 ล้าน
<laughs>
เออ
มาตกอยู่ร้านข่อยแล้วเนาะ
เดี๋ยวเบิ่งก่อนมื้ออื่นราคาได้ไปหาเจ้าคันขายได้
โอ้ยเป็นมีเลือด
ร้านแรกร้านสองก่อน
เป็นมีสดๆมาให้ได้ไหมพี่น้องเบิ่งนี่ โอเคคือเฮ็ดเป็นวะ
ห่วย
มันแม่นหาราคาซื้อบ่แม่นตัวนี้
โอ้ยอยู่อีสานนี่ยังบ่เป็นแน่ดูดิ
ตาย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 
นี่ล่ะ
โอ้ครับ
ได้ว่ากินนี่
อืม
งัว
คือ อย่าลืมเด้อบอกพี่น้องติดตามด้วยแน่ว่าจะเอาพายังไม่เพิ่นเบิ่งแน่นี่
กล้วยนี่ เอาติดตามข่อยติข่อย คันติดตามกันติดตามนี่เดี๋ยวสิมีพระมาเรื่อยๆเดี๋ยวสิเอา
เออข่อย
ลงให้เบิ่ง
เพิ่นก็อยากเบิ่งคือกันว่าเจ้าสิได้ขายโตะจังไดตกอีกบ่
ได้ ราคาเพิ่นผู้ติดตามมัก
เออมาเพื่อเพิ่นมัก
ซื้อมันพาน้ำข่อยถือเด้
อืม
นี่ไปจะบอกว่าซื้อพาน้ำข่อยถือเด้
ว่าจังได
ข่อยได้100กว่าขาย200 300เด้
เออ
ราคาเป็นล้านก็ซ้ำหัวมัน
เออ
ข่อยได้กำไรพอ
เออ
เนี่ยแค่นี้แหละ
เบิ่งเอาพี่น้อง
ราคาหมู่เจ้าอยากได้ ท่านพี่น้องอยากได้ ทักมาเลย
คอมเมนต์มาได้เลยครับพี่น้องเด้อคันเห็นแล้วพระองค์ใดเพิ่นเอามาขายให้ผมแล้วผมสิถ่ายให้เบิ่งคันมักติดต่ออ้ายบาสเลยให้คุยกันโดยตรงเลยพี่น้อง
แม่นข่อย นี่สบายสบายตลกแง่ปาร์ตี้ขายได้บ่ได้ทำหัวมัน
อืม เออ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 โอเคโอเคมื้อนี้ได้กินลาบแบบอิ่มแล้วเนาะคือจังได๋เนาะ
โอ้ยอิ่มอกอิ่มใจหลาย
เออ
<laughs> นี่ล่ะตกกล้วยเจ้าจำไว้ค่ะเจ้ามีเจ้าระวังไว้เลย
<laughs> โอ้ก็คือ
เราต้องเช็คดีๆซุมื้อนี้โลกออนไลน์มันสูง
ว่าคือมาขายให้ข่อยซั่น
โอ้ยเขาถามสื่อก่อน
ข่อยบ่อยู่ร้านติโอ้
เขาถามสื่อก่อนซะเด้
โอ้ยจำพ่อดอก
บ่ได้ทักมาแล้วโทรศัพท์
บ่ได้จ้อยพี่น้องเอ้ย
ข่อยก็จัก อิหยัง
อืม
แตกซากน้ำโมอยู่
บ่ได้จ้อยยังวะ โอเคโอเค
เอาซะนี่ละคนข่อยว่าปรุงซะมันสิบ่ได้กินเด้
คงเนาะ บัดนี้
เจ้าปรุงเด้
บัดนี้มื้อหลังเจ้าไปหามาแล้วมาข่อยเบิ่งก่อนเด้อ
เอาได้
เออเอามาให้เบิ่งแล้วก็
ข่อยสิบ่ได้ขายทางอื่นนะ
แม่นหาได้ข่อยก็สิแบ่งให้เจ้าตัวเขาไปขายคนนี้เด้อ
แม่น
เออ
เขาก็ไปทางอื่นเขาบ่ได้มาเลี้ยงเขาเนาะโอ้ยเขาก็เอากำไรไปซื้อกินขาดทุน
โอเค เออตาย เอาพี่น้องเขาท่านนี่แหละมาถามข่าวเพิ่นเห็นเพิ่นมาตกกล้วยนะ
โอ้ยกินน้ำ กินน้ำมาเด้อ
เออ น้ำยังนั่นจะไปหากินน้ำยัง
เก๊กฮวยโอ้ยบ่แม่นฮวยเอียงก็
เออเอา เนี่ย
เย็นๆเอียงเขานั่นน่ะ
ไม่หากินเหล้ากินยาเด้อบ่ดีเด้อ
บ่กินบ่ได้ยังบ่ได้
เออแต่ยังกับบ่ไหวแล้วพี่น้องเห็นไปเพิ่นไปกินกันตายอย่างก็โอเคบอกพี่น้องเขาเนี่ย
แห้ง
ลาพี่น้องติดตามชม
เอา
ฝากกันแน่ครับช่องอ้ายบาสมาแล้ว Channel ครับ เดี๋ยวมื้อหลัง
ฝากติดตามให้เด้อผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอะนะเขาว่านั่นน่ะ
ฝาก เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อเป็น
กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งว่าจะได้แจ้งเตือนหมู่เจ้าราคาข่อยมาเที่ยวหน้ามีพระไม่เบิ่งเด้
<coughs> เออ
เอา
โอเค
ทำนี่เด้อกันเด้อ
ทำนี้ได้อพี่น้องเดี๋ยวมื้อหลัง
เดี๋ยวข่อยหากันเด้อ
สิเอาเพิ่นเอาหยังมากอะสิเอามาให้เบิ่งพี่น้องเบิ่งคือเก่านั่นแหละติดตามเพิ่นไว้ครับฝากขอบคุณ คนนะครับเด้อที่ เข้ามารับชมแล้วก็ฝากติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้เพิ่นนำแน่เป็นกำลังใจให้เพิ่น
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอ่ะ
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
กระดุมกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอ่ะ
ไปแล้วครับพี่น้องครับขอบคุณครับ